ค่ะ วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2558 นะคะ วันนี้เรามีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนมะนาวของคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
นเรน
นเรนนามสกุลพี่
พ่วงคุ้ม
สวนมะนาวที่เราปลูกเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านอะไรคะเนี่ย
บ้านพงสะตือ
ตำบล
ตำบลบ้านแก่ง อำเภอตรอน
อำเภอ จังหวัดอุตรดิตถ์เนาะ
ครับ
ทราบข่าวว่าพี่มีโอกาสใช้ซูเปอร์แม็กโดยการแนะนำของน้องจา
ครับ
กับมะนาวของตนเอง เราประสบปัญหาเราปลูกมะนาวมา เราเจอปัญหาว่ามะนาวมันเป็นอะไรคะ
เป็นแคนเกอร์ ระบาดแล้วก็ลูกแตก
แตกอย่างนี้
ครับ
ลูกมะนาวเรามีปัญหาเมื่อโตแล้วมันแตก คือมันก็ใช้ไม่ได้นะ
ใช่ ถ้ามันเป็นแคนเกอร์นี่มันจะผิวมันจะเสียแล้วก็มันจะแห้งมันจะแตก
เนาะเมื่อมีปัญหาเราก็เลยมีโอกาสใช้ซูเปอร์แม็กฉีดพ่นไปกี่ครั้งแล้วคะ
ครับ 2 ครั้งแล้วครับ
2 ครั้ง คือเป็นมะนาวพันธุ์อะไรคะเนี่ยเขาเรียกพันธุ์
พันแป้นลำไพ
เป็นลำไพ
อืมใช่
ฉีดพ่นครั้งแรกเมื่อฉีดไปแล้วสักกี่วันพี่เห็นการเปลี่ยนแปลง
ก็ ฉีดครั้งที่2อะเพิ่งเริ่มรู้ว่ามัน โรคมันเริ่ม ผิวมันมันนิด
อ๋อคือลูกมะนาวมันเริ่มมัน
ๆครับ
ครั้งที่สองห่างกับครั้งแรกกี่ครั้งกี่วัน
ครับ ประมาณ10 วันครับ
10 วันก็เลยฉีดครั้งที่สอง
ครับ
เป็นสิ่งที่พี่ว่ามันน่าจะใช่
มัน ก็ว่าจะน่าจะดีขึ้นนะเห็นดูการเปลี่ยนแปลงมัน
นอกจากลูกแล้วพี่สังเกตอะไรอีกไหมนอกจากลูกแล้วมีอะไรที่พี่
ก็มีใบมันเริ่มเขียวขึ้นมา เขียวเริ่มใบเขียวดำ
เขียว
เขียวดำ
ดำ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เนาะวันนี้เรามันก็มาถ่ายตอนที่แดดร้อนๆด้วย
วันนี้วันที่
<laughs> วันนี้วันที่ 11
11 กรกฎาคม 58
กรกฎาคม ค่ะ เนาะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมน้องจ๋าเป็นผู้แนะนำเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรครับ
<laughs>
แต่ว่าพูดถึงว่าคนที่เขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาก็บอกว่ามะนาวของพี่นเรนเขาเขียวขึ้น
อ๋อ คือขนาดเราทุกวันเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่คน
มันเราอยู่กับต้นทุกวันเนาะ แต่คนอื่น
แต่ คนอื่นเขาทัก อ๋อ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะคะ
ใช่แล้วก็เขาก็สอบถามว่าเอ๊ะใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง
อ๋อค่ะ
ดีขึ้นไหม
โอเคเนาะ เดี๋ยวเราก็จะติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ